ในเวลาเดียวกันจางอยู่ที่อยู่ในห้องเรียนก็ไม่ได้นิ่งเฉยเขามองไปที่จิ้งจอกพันหน้าและถามขึ้นมา จิ้งจอกพันหน้าเจ้ารวบรวมของแบบไหนมาได้บ้างและได้หาของที่ข้าบอกมาหรือไม่ เขาออกจากสำนักไปถึง10 วันเขาจะไม่คาดหวังได้ยังไง ของอะไรกันเซียวเหยียนและศิษย์คนอื่นๆต่างก็มองไปที่จิ้งจอกน้อยด้วยความสงสัยมีแค่จางอยู่จิ้งจอกพันหน้าและโอเสินเฟิงเท่านั้นที่รู้เรื่องเหล่านี้ ฮ่าฮ่าเจ้าสำนักท่านดูถูกข้าเกินไปแล้วจิ้งจอกพันหน้าหัวเราะออกมาข้าเตรียมหญ้าลวงตาและหินดวงดาวมาแล้วจำนวนของมันก็มากโขมากเกินกว่าที่ท่านจะคาดถึง จางอยู่ยักคิ้วด้วยความแปลกใจเร็วขนาดนี้เลยหรือ เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก จิ้งจอกพันหน้าพูดขึ้นมาอย่างภูมิใจท่านคิดว่าข้าเป็นใครกันข้าคือเจ้าแห่งเขตมืดนะทั่วทั้งเขตมืดอาณาเขต1 ใน 3เป็นของข้ายิ่งไปกว่านั้นข้ายังมีสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนที่เป็นลูกน้องของข้าอยู่มากมายข้าแค่สั่งการพวกนั้นลงไปไม่กี่วันพวกนั้นก็เอาของมาส่งให้กับข้าแล้ว ถ้าจะถามว่าใครเป็นผู้ที่รู้จักป่าหวงหยวนดีที่สุดก็คงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าพวกสัตว์อสูรที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าหวงหยวนมาตั้งแต่เกิดได้หรอกวัตถุดิบอะไรอยู่ที่ไหนไม่มีใครเข้าใจไปมากกว่าพวกมันในด้านนี้นี่คือข้อได้เปรียบของสัตว์อสูร เจ้านำมันกลับมาที่นี่หรือไม่จางหยูถามด้วยความคาดหวัง จิ้งจอกพันหน้ายกมือขึ้นเกาหัวของมันเยอะมากข้าก็เลยกองไว้ที่ตีนเขาห่วงนอกจากหญ้าลวงตาและหินดวงดาวแล้วมันยังมีของสำหรับการปรุงยาอีกด้วยข้าไม่อาจจะนำมันกลับมาได้ทั้งหมดแต่ท่านสบายใจได้ข้าให้ลูกน้องของข้าไปเฝ้าเอาไว้แล้วไม่มีใครขโมยมันไปได้ จางอยู่อดสงสัยขึ้นมาไม่ได้ นางเป็นถึงเจ้าแห่งเขตมืดขอบเขตตันส่วนขั้นสูงถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังใช้ความแข็งแกร่งในขอบเขตตันส่วนขั้นกลางได้ชั่วคราวแต่ถึงอย่างนั้นนางกลับเอาของเหล่านั้นมาที่นี่ไม่ได้ เมื่อเห็นสีหน้าของจางอยู่จิ้งจอกพันหน้าก็กังวลและพูดขึ้นมาว่า เจ้าสำนักสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริงมันมีของเยอะแยะมากมายข้าไม่อาจนำมันกลับมาได้หมดหากข้าต้องเอามันกลับมาข้าคงต้องไปกลับสัก10 รอบมันยุ่งยากเกินไป นางร้อนรนและไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง นางกระทืบเท้าลงบนพื้นและบิดไปมา ช่างมันเถอะรอให้ท่านว่างแล้วไปดูกับข้าเองดีกว่าแล้วท่านจะรู้เอง ข้าเชื่อเจ้าจางอยู่พยักหน้าแล้วถามด้วยความสงสัยแต่เจ้ารวบรวมสมุนไพรปรุงยามามากมายเจ้าหามันมาทำไมกัน จิ้งจอกพันหน้ายิ้มและพูดขึ้นไม่ใช่ว่าอาจารย์โอต้องการฟื้นฟูพลังวิญญาณที่เสียหายไปไม่ใช่หรือเขายุ่งอยู่กับการสอนและเรื่องของสำนักตลอดทั้งวันไม่อาจจะออกไปหามันได้ข้าว่างและไม่มีอะไรทำก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปหามันมาให้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนักถือเสียว่าเป็นการช่วยอาจารย์โอไปด้วย นางเห็นว่าโอเสินเฟิงต้องการมันบวกกับอยากให้เขาติดหนี้นาง ดังนั้นจึงตัดสินใจช่วยเขาบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ในภายหลัง อีกอย่างสิ่งที่นางต้องทำก็แค่สั่งการลงไปเท่านั้น จากนั้นก็จะมีสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนไปหามันมาให้นาง โดยที่นางไม่ต้องกังวลเลยแม้แต่น้อย หาสมุนไพรมารึกสีหน้าของจางอยู่ดูแปลกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบว่าสามารถใช้สัตว์อสูรแบบนี้ได้ด้วยจิ้งจอกพันหน้ามีพรสวรรค์จริงๆที่คิดวิธีนี้ได้ แต่วิธีนี้ใช่ว่าใครจะใช้ได้ตามใจยกเว้นแค่จิ้งจอกพันหน้า เป็นยังไงข้าฉลาดหรือไม่เจ้าสำนักนางยืดอย่างภาคภูมิใจ ครั้งนี้จางอยู่ไม่อาจที่จะปฏิเสธได้เขายกนิ้วโป้งให้กับจิ้งจอกพันหน้าและชมออกมาใช่เจ้าฉลาดมาก เขาถึงกับคิดไว้ในใจว่าถ้าหากต้องการวัตถุดิบในอนาคตงั้นเขาก็ให้จิ้งจอกพันหน้าไปหามาให้ซึ่งวิธีนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าสั่งคนอื่น คำชมของจางอยู่ทำให้จิ้งจอกพันหน้าพอใจเป็นอย่างมากดวงตาของนางโค้งราวกับจันเสี้ยว สักพักจิ้งจอกพันหน้าก็ถามขึ้นมาด้วยความคาดหวังเจ้าสำนักท่านจะช่วยข้าปรุงยาฟื้นฟูพลังขั้นที่3ได้หรือไม่ นางเบื่อกับความรู้สึกที่ตัวเองอ่อนแอและเป็นธรรมดาที่อยากให้จางอยู่ปรุงยาฟื้นฟูพลังขั้น3ให้กับนางตามที่รับปากไว้ สำหรับการปลุกสายเลือดจิ้งจอกเวทนางไม่ได้กังวลอะไร เพราะนางรู้ว่าหากทำตามคำสั่งสอนของจางอยู่ในไม่ช้านางก็จะสามารถปลุกสายเลือดจิ้งจอกเวทขึ้นมาได้ นางรอมาหลายปีแล้ว ดังนั้นรอไปอีกสักวันสองวันก็คงไม่เป็นไร โอ้ไม่ต้องกังวลหรอกรอให้ข้าจัดการเรื่องในสำนักก่อนแล้วจะปรุงยาให้เจ้าทันทีจางอยู่ยิ้มออกมา เขาเองก็หวังที่จะปรุงยาฟื้นฟูพลังและยาฟื้นฟูพลังวิญญาณให้ได้เร็วๆด้วยวิธีนี้ความแข็งแกร่งของจิ้งจอกพันหน้าและโอเสินเฟิงก็จะเพิ่มขึ้นยิ่งพวกนี้แข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่จางอยู่ก็ยิ่งไม่ต้องรู้สึกกลัวมากเท่านั้น แต่ก่อนหน้านี้เขายังมีอีกเรื่องที่สำคัญกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกคนที่อยู่ในขอบเขตตันซวนและว่าส่วนที่อยู่นอกสำนัก